สวัสดีครับเพื่อนผมบาสนะครับผมขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกอาวุธลับของช่างไฟนะครับผมในยุคเจนเก่าๆแล้วก็เจนใหม่ๆที่มีนะครับผมก็คือไขควงเช็คไฟนะครับเนี่ยเคยเห็นกันไหมครับผมไขควงเช็คไฟรุ่นเก่าเลยนะครับผม นี่ ที่แบบ เราใช้กันตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงสมัยทำงานนะครับผม เคยใช้กันไหมครับแล้วผมบอกเลยว่าข้อเสียมันก็มีข้อดีมันก็มีนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง เช็คให้ดูนะครับผมกับไขควงเช็คไฟแบบใหม่2ตัวนี้นะครับผมจะพามารีวิวให้ดูว่าตัวไหนเนี่ยมันดีนะครับผมและเหมาะสำหรับที่เราจะเอาพกไว้แก้ไขงานเฉพาะหน้านะครับผม มาดูตัวนี้นะครับผมเวลาเราเช็คไฟนะ มองเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่มองดีๆเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นเลยนะครับผม ว่าจะมีไฟขึ้นไหม เส้นนั้นมีไฟหรือเปล่าไม่มีไฟหรือเปล่าลองคิดสภาพว่าถ้าเราทำงานกลางแจ้งดูนะครับผมปีนเสาขึ้นไปสูงๆหรือไปทำงานที่สว่างๆจิ้มไป ไม่มีไฟนี่หว่าจับได้ไปจับขึ้นมาไฟดูด เสียชีวิต ตัวนี้ก็เลยเป็นข้อเสียนะครับผมว่าเวลามันแดดจัดๆเนี่ยเราไม่ควรใช้ แล้วมันจะทำให้ผิดพลาดนะครับผมผิดพลาดงานไฟฟ้าผิดพลาดไม่ได้นะครับ โอเคตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับผม มาดูตัวต่อไปนะครับผม เจนใหม่แล้วก็ต้องมีไขควงเช็คไฟแบบใหม่นะครับผมที่มาพร้อมกับโวลเตจวัดมัลติมิเตอร์ได้นะครับผมนี่ อันนี้เรียกว่ารุ่น อันนี้เป็นของ HABOTEST นะครับผมรุ่น ht89 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาใช้ยังไงนะครับผมแล้วผมจะบอกข้อเสียด้วยนะตัวนี้ผมใช้มาประมาณ4เดือนผมเจอข้อเสียแล้ว กดค้างนะครับผมเปิด จะสามารถวัดไฟแบบ NCV ได้มีเสียงร้องมีไฟเตือนนะครับผมแล้วก็สามารถวัดสายขาดได้มีไฟฉายอยู่ข้างหน้า ไฟฉายกดอีกครั้งอย่างนี้นะครับผมกดอีกครั้งปิดถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเครื่องเขาจะปิดไปเองนะครับผมวิธีเช็คไฟนะครับผมสามารถวัดแบบ NCV ได้คือแตะสายไฟ แต่อย่างนี้เราไม่รู้ว่าสายไหนคือสาย ลายสายนิวตันนะครับผมเพราะว่าในนี้สายลายกับสายนิวตันเขาอยู่ใกล้กันเราไม่สามารถแยกได้เลยแต่ถ้าเราจิ้มปลั๊กมันจะแยกได้ไหมมาดูนะครับ อย่างนี้ ถ้าตัวนี้เป็นสายลายนะครับผมคือหรือสายไฟนะครับผมจะมีคำว่า high ขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะร้องเสียงเร็วๆแบบนี้ถ้าเป็นนิวตันจะร้องช้าๆอย่างนี้นะครับผม แล้วถ้าเราจะอยากวัดแรงดันกดค้างไปที่โวลเตจนะครับ จิ้มเข้าไป เครื่องเขาจะบอกว่า229โวลต์ ประมาณนี้นะครับผม สายนิวตันไม่มีไฟ ประมาณนี้ อยากจะวัดสายขาดวัดยังไงนะครับผมจะจำลองว่าไอ้เจ้าตัวนี้ คือสายขาดแล้วกันนะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้คือสายไฟ กดไปที่ Connect นะครับผมกดค้างไป แตะไปที่ สายนะครับผมแตะไปที่ปลายสายอีกด้านหนึ่งแล้วอีกมือหนึ่งนะครับผมจับฝั่งนี้อาจจะติดยากหน่อยครับผมเพราะว่าอันนี้สนิมมันกิน โอเค ถ้าสายขาดเขาก็จะไม่ร้อง อย่างนี้นะครับผม นี่คือการวิธีเช็คสายขาดการทำงานของการเช็คสายขาดเขาก็คือว่า สายไฟอีกฝั่งหนึ่งจะแตะฝั่งนี้นะครับผมวิ่งไปสู่ connect วิ่งมาสู่ตัวเรา ออกจากตัวเรานะครับผมมาถึงนิ้วมืออีกข้างหนึ่ง ถ้าตัวกลางระหว่างตัวนี้กับมือเนี่ยมันขาดมันก็จะไม่ต่อกันแค่นี้แหละครับผมหลักการ แต่ข้อเสียของเขาคือ ถ้าเราจะเอาไปขันปลั๊กอย่างเงี้ย ไปขันปลั๊กเปิดฝาอะไรอย่างเงี้ย มันแตกมันหักมันไม่แข็งแรงครับ นี่เห็นไหมนี่ ว่ามันหักไปแล้วผมเนี่ยได้ไปเชื่อมมาใหม่เลย เห็นไหมครับ ตรงปลายมันเนี่ยมีรอยเชื่อมอยู่เนี่ยคือผมเอาหัวแรงเนี่ยมาเชื่อมใหม่เพราะว่า มันหักไปแล้วผมเอาไปขันนิดหน่อยเองหักเร็วมาก จริงๆแหละมันก็ไม่ใช่ไขควงที่เอาไว้ขันหรอกครับ มันไม่เหมือนตัวนี้ถ้ามันขันมันก็ยังแข็งแรงกว่าตัวนี้อยู่ไงไอตัวเก่านี่ แต่มีตัวใหม่มาครับผม เป็นตัว HABOTEST นะเหมือนกันนะครับผมดูดิ ขนาด ใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย สามารถวัดไฟวัดแรงดันได้เหมือนกันวัดสายขาดได้เหมือนกันนะครับผมใช้ฐานเท่ากันแต่ข้อดีคือตรงนี้ครับผม นี่เห็นไหม เปลี่ยนหัวได้หัวแบนหัวแฉก แล้วข้างในนี้จะเป็นแม่เหล็ก ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดหายเลยนะครับผม แล้วเวลาเราขัน ไม่มีที่ตรงนี้จะแตกเหมือนอันนั้นแน่นอนเพราะว่าเขาไม่ได้เชื่อมกัน มันอยู่คนละชุด แล้วตัวเนี้ยเกลียวมันจะเป็นตัวล็อกเพื่อทำให้เนี้ยแข็งแรงมากขึ้น มันจะขันง่ายมากขันได้ดีมากเปิดฝาก็ได้ปิดฝาก็ได้นะครับผมวิธีการวัดแรงดันเหมือนกันกดค้างไว้นะครับผม แล้วก็ไปเช็คสายแบบสัมผัสได้ เช็คแรงดัน เช็คสายขาด ได้เหมือนกัน มีไฟข้างหน้าเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมและที่ผมพูดมาทั้ง3ตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไขควงรุ่นเก่าตัวนี้นะครับผมหรือไขควงรุ่นใหม่ตัวนี้แต่ข้อเสียตรงปลายหักง่ายกับไขควงตัวนี้นะครับผมเป็นตัวล่าสุดเลยที่สามารถเปลี่ยนหัวได้3ตัวนี้ที่ผมชอบส่วนตัวนะที่ผมชอบคือผมชอบตัวนี้ครับ เพราะว่ามันทั้งขันได้แล้วก็สามารถจบปัญหาเบื้องต้นได้ เวลาที่เราไปแก้ไฟนะครับผมหรือเวลาที่เรา ไปดูไฟบ้านลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือแก้ไขไฟเฉพาะหน้าติดไว้ในรถอย่างเงี้ย สามารถไปเช็คได้ว่าตรงไหนมีแรงดันไม่มีแรงดันและสามารถเช็คได้ว่าสายขาดไหมนะครับผมหรือสามารถเช็คได้ว่าสายหลวมไหมมีไฟทั้งสองเส้นไหมสายไฟหรือสายนิวตันที่หายไปสามารถเช็คได้ด้วยตัวนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะให้สอนวิธีการเช็ค ไฟนะครับผมว่า ไอ้สายไฟเนี่ยมีไฟ2เส้นเนี่ยต้องแก้ยังไงสายไฟไม่มีไฟทั้ง2เส้นเลยแต่ไฟดับต้องแก้ยังไงนะครับผมและต้องเช็คเบื้องต้นยังไงนะครับผมคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเช็คง่ายๆเลยนะครับผม รับรองว่าเข้าใจแล้วก็แก้ไฟได้เร็วมากนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะปักพิกัด เจ้า2ตัวนี้นะครับผมสำหรับไอ้ตัวนี้ไม่ต้องเอาหรอกเนาะผมรู้เลยว่าช่างไฟทุกคนเนี่ยมีอยู่แล้วแหละ แต่เจ้า2ตัวนี้เดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ให้ข้างล่างนะครับผมสำหรับใครที่เอาไปวัดเฉยๆแล้วก็เอาไขควงตัวอื่นเนี่ยขันนะครับผมก็แนะนำตัวนี้แต่สำหรับใครที่ จะเปิดฝาแล้วก็วัดด้วยขันด้วยแต่ไม่ได้ขันจุดต่ออะไรใหญ่ๆนะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับผมแต่สุดท้ายพวกจุดต่อใหญ่ๆก็ควรที่จะเป็นไขควงด้ามใหญ่ๆแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผม เพื่อให้มันแน่นแล้วก็ไม่หลวมไม่ได้มีปัญหาต่อภายภาคหน้านะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะมาพอแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวพิกัดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับผม คลิปนี้พอแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมีอะไรดีๆมาบอกอีกเยอะเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย